ตัวนี้เป็นเลื่อย jigsaw
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปุ้ยครับ มาจากเพจ Puma ทู Thailand ครับ
ครับผมทูครับจาก Puma ทู Thailand ครับ
ครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ jigsaw นะครับ รุ่น PM สี่สามหนึ่ง J ครับ
อ่ารุ่นอะไรนะครับ
PM สี่สามหนึ่ง J ครับ
โอเคเลื่อย jigsaw นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับอ่าน้องปุ้ยช่วยถือหน่อยนะครับอ่าถือตรงนี้นะอ่า
ครับ
ตัวนี้เป็นเลื่อย jigsaw ที่เป็นเลื่อย jigsaw ที่ตัดได้ทั้งไม้ทั้งเหล็กอลูมิเนียมนะผนังเบานะต้องบอกผนังเบานะครับไม่ใช่คอนกรีตขนาดใหญ่แน่นอนเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของการตัดนี่คือสามารถตัดโค้งได้ด้วย
อืม
นะครับตามตามคุณสมบัติของ jigsaw อยู่แล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกำลังไฟ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ
อืม
ความเร็วรอบเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย จนถึง สามพันหนึ่งร้อย รอบเลย
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับการปรับนะครับอ่าด้านนี้นะครับน้องปุ้ยอาชี้ชี้
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ก็จะมีเบอร์
อ่าจะมีเบอร์นะเพื่อปรับความเร็วรอบนะครับถ้าความเร็วรอบต่ำๆนี้นะครับจะเหมือนว่าเป็นการตัดช่วงแรกๆหรือไม้ที่มันมีความแข็งค่อนข้างสูง
อืม อ๋อ ก็คือ slow เบาๆไปก่อน
นะครับ ใช่รวมถึงการเข้าไปตัดเหล็กด้วยเนาะถ้าไปใช้รอบเต็มที่เองก็จะอาจจะแบบทำให้ใบมันหัก
ครับ
นะตัวนี้นะปรับความเร็วรอบได้นะถึงหกระดับเลยนะครับตัดไม้หนาสูงสุดได้หกสิบมิล
โอ้
นะครับเหล็กนะครับได้ที่หกมิลนะแต่เวลาตัดไม้กับตัดเหล็กก็ต้องเลือกใช้ใบให้ถูกต้องด้วยตัวระยะใบชักนะครับก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ
อืม
แล้วตัวนี้พิเศษก็คือสามารถปรับฐานได้นะครับตัดเอียงได้ถึงสี่สิบห้าองศาเลยเอียงสุดได้สี่สิบห้าองศานะครับอ่าตัวนี้ดีไซน์พิเศษนะตรงนี้นะครับจะมีดีไซน์นะครับให้ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นนะครับเพื่อดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีบังใบแบบใสนะครับอ่าอันนี้เลื่อนลงมานะครับเวลาเราใช้ตัดนะครับป้องกันสะเก็ดกระเด็นไปหาคนอื่นเนาะหรือว่าตัวเราเองด้วยนะครับแล้วก็บังใบแบบใสเนี่ยประโยชน์ก็คือเราก็ยังสามารถส่องหาแนวตัดได้นะแล้วก็ปรับเลื่อนได้ง่ายเมื่อกี้ลองรูดให้ดูก็ง่ายมากเลยนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับตัวนี้จะมีระบบปรับเตะใบได้ด้วยนะครับระบบเตะใบนะครับก็จะเป็นระบบที่นำร่องในการตัดให้ตัดได้เร็วขึ้นแต่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับชนิดของไม้ต้องใช้กับไม้เท่านั้นนะครับถ้าใช้กับเหล็กใช้ไม่ได้นะครับใบก็จะหักเลยอย่างเช่นเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเวลาตัดนะครับปรับเตะใบปุ๊บก็จะตัดได้เร็วขึ้นนะครับอ่าตัวนี้โห
อ๋อ
option ครบเต็มๆแบบนี้นะครับอ่ามีด้ามจับที่เป็นนี่ครับ rubber grip ด้วยนะครับ
ก็คือเป็นยางกันลื่นเท่านั้นเอง
ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์นะครับมีระบบเป่าไล่ฝุ่นแล้วก็ระบายความร้อนไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับก็จะเป่าไล่ฝุ่นด้านหน้านี่แหละครับเพื่อให้เห็นแนวตัดได้ชัดขึ้นอ่าน้องปุ้ยไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับแต่ต้องไป
ครับ
test outdoor หน่อยนะครับเพราะมันจะมีฝุ่นหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
ใช่
test แล้วเป็นยังไงครับ โอเคเทสแล้วโหสนุกมากเลยครับช่างปุ้ยนะตัดดีนะครับพลังสูงปรับรอบได้
ครับ ครับ
เป็นไงครับกับระบบเตะใบ
ช่วยได้เยอะเลยครับ
อ่าช่วยได้เยอะนะครับ
ก็เดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับพี่ดูตัวนี้ก็เป็นเลื่อย
ครับ
jigsaw นะครับ ก็จะมีกำลังไฟมอเตอร์เนี่ยถึง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียวแล้วมีรอบต่ำสุดเนี่ยห้าร้อย
อืม
สูงสุดเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย เลยทีเดียวครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับความเร็ว หก ระดับ
อ่าหกระดับนะครับ
ครับ แล้วก็ช่วงชักเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบหก มิลเลย
อืมเอาช่วงชักที่เป็น ยี่สิบหก มิลนะครับก็สามารถตัดหนาไม้นะครับได้สูงสุดถึง หกสิบ มิลนะครับตัดเหล็กได้
ครับ
หก มิลนะปุ้ย
แล้วก็องศานี่ปรับได้ สี่สิบห้า องศา
ใช่พร้อมกับดีไซน์เป่าไล่ฝุ่นนะครับแล้วก็มีระบบเตะใบพร้อมกับกาดบังใบแบบใสนะครับสามารถมองหาชิ้นงานหรือว่าแนวตัดได้ง่ายชัดเจนเนาะ
ครับ พี่ดูแล้วผมถามเลยครับว่าอันนี้เหมาะกับใครครับ
โหช่างไม้มืออาชีพทุกท่านเลยนะครับต้องบอกก่อน
อ๋อ
นะช่างไม้ช่างเฟอร์นิเจอร์เนาะที่ต้องการตัดเข้ามุมตัดโค้งนะครับหรือว่าตัดเก็บงานนี่ตัวนี้มาเลยเนาะสเปคเต็มเต็มออปชั่นเต็มเต็มเลย
นี่ครับ แล้วจะมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือ serial number ตรงนี้นะครับ เราจะมีแอปพลิเคชันทีมนะครับ ให้โหลดใน Android และ iOS นะครับ เพื่อกรอก serial number ตัวนี้ รับสิทธิประโยชน์ต่างๆได้ และมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นมากมายนะครับ ตัวนี้
โอ้ดีขนาดนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ที่
ครับ อ่าครับ
Facebook Page นะครับ Puma ทู นะครับหรือว่าที่เว็บไซต์นะครับ puma thailand dot com เลยนะครับ
ถ้าใครสนใจอยากดูสินค้าตัวจริงนะครับ เชิญที่โชว์รูมที่วรจักรได้เลย แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายสินค้าทั่วประเทศ
อืมครับมีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับร้านค้าชั้นนำทุกที่เลย
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Tirawatgroup ด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราสองคนจะมารีวิวอะไร วันนี้พวกเราสองคน
วันนี้ก็ขอฝาก jigsaw ตัวนี้นะครับ พี เอ็ม สี่ สาม หนึ่ง เจ นะครับ
ครับ
เราก็คงต้องขอตัวไปก่อนนะครับงั้นก็สวัสดีนะครับ